สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้เราพาทุกท่านนะครับผมมาชมตัวอย่างนะครับผม กับลูกค้านะครับผมที่มาทำการเปลี่ยนยางกับทางร้านนะครับลูกค้าได้แจ้งว่ายางมีอาการ กินด้านในนะครับผมเนื่องจากลูกค้านะครับผมแจ้งว่าไม่เคยมีการตั้งศูนย์ หรือว่าไม่เคยมีการสลับยางใดๆเลยนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ยางกินในนะครับผมซึ่งโดยว่ามีปัญหาในเรื่องของการเสียศูนย์นะครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนยางทุกครั้งนะครับลูกค้าต้องมีการตั้งศูนย์ทุกครั้งไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับช่วงล่างหรือว่าจะเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับผมต้องมีการตั้งศูนย์ตลอดนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าต้องรู้เสมอว่าการสลับยางนะครับผมมีข้อดี นะครับผมก็คือการสลับยางเราจะช่วยตรวจเช็คว่ายางลูกค้ามีปัญหาฉะนั้นแล้ว เปลี่ยนยางจากทางร้านบริษัท wichienramyangyont นะครับเรามีบริการให้ลูกค้านะครับมาสลับยางฟรีทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมและก็มี และทุกๆ สองหมื่น กิโลสมควรที่จะต้องตั้งศูนย์หนึ่งครั้งนะครับผมเพราะว่า รถลูกค้านะครับผมอาจจะมีการ ไปตกหลุมจังหวะแรงๆมานะครับผมอาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่างนะครับผมเราก็จะได้เช็คได้นะครับผมแล้วก็จะทำให้ยางนะครับไม่กินในนะครับหรือว่าไม่กินขอบนอกนะครับผมก็แล้วแต่รถลูกค้า จะมีปัญหานะครับอันนี้ก็แนะนำเลยว่าลูกค้าต้องตั้งศูนย์ทุกๆ สองหมื่น กิโลและก็สลับยางทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมเพื่อมั่นใจในการขับขี่และก็เวลาเปลี่ยนยางหรือว่าใช้ยางจะได้คุ้มค่านะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ